เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมสร้างรถนั่นเองนะครับผมซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะให้คลิกที่ตรงนี้แล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็จะเล่นไปถึงแบบเทพๆเลยนะครับ เอาละเราก็กดเริ่มเลยนะ โอ้ แล้วเราก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราน้ำมันหมดแล้วนะ ได้เงินมา20นะครับ เราสามารถซื้อบล็อกได้นะครับ แต่ไว้ก่อนเราไว้ก่อน เราเก็บตังค์ก่อนนะครับ ก็จะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ ดับที่เดิม เดี๋ยวเราก็มาดูนะมีอะไรขาย ถังน้ำมันเราซื้อมาก่อนดีกว่าเราเหลือ1 บาทนะครับ เอาละเราก็ไปเลยครับทีนี้น้ำมันก็เยอะขึ้นเราก็จะได้ไปได้ไกลขึ้นนะครับ ขับมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยขอถึงตรงนั้นก่อนได้ไหมอะ โอ้โหอีกนิดเดียวนะครับ ได้เงินมา43นะครับ คุ้มเปล่าวะเนี่ย ไปต่อครับ ทางที่ดีเราขับตรงเลยไหม แบบ เลี้ยวมันทำแบบให้แบบมันช้าลงเปล่า เอ้ยเอ้ย ที่เดิมเลยนะ โอเคครับแล้วก็มาดูของกันก่อน เครื่องยนต์นะ มีล้อให้ด้วย โอ้ ใช้ได้กับล้อสร้างสิ่งใดบางอย่าง เราก็จะซื้อมาก่อนนะครับเผื่อเราแบบ เติมได้แบบหลายๆพื้นที่นะครับ โอเคครับเราก็จะ แบบนี้นะให้รถเราดูสมบูรณ์ขึ้นนะ อ่ะ โอเคครับอุ้ยอย่าล้มนะอย่าล้มนะ โอเคครับโอเค มุมมองแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะ มันเลี้ยวตามมา มันไม่เลี้ยวตามมาครับทุกคน หรือว่ามันติดตรงนี้หรือเปล่า ตรงบล็อกที่เราทำไว้ เดี๋ยว ก็เลี้ยวได้ เก็บตังค์เหมือนเดิมนะครับ ต้องใช้เงิน100นะครับในการ ซื้อล้อใหม่นะ ซื้อไม่ใช่ซื้อล้อสิ ซื้อเครื่องยนต์นึกนานแท้กว่าจะนึก เฮ้ยเราถึงว่ะถึงผมว่าถึงว่ะ101เนี่ยถึงแน่นอน รับถึงแล้ว เราก็จะมาซื้อเครื่องยนต์ที่มันแรง แรงเลยนะ โอ้แรงจริงครับแรงจริง เครื่องยนต์โคตรแรงเว้ย แต่น้ำมันเราก็ลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะ ทำไมได้เงินน้อยกว่าเดิมอ่ะ ยอดนะ อัปเกรดรถแล้วได้เงินน้อยกว่าเดิมนี่ถือว่าสุดยอดนะ สวัสดีเพื่อนไม่มีรถเหรอ เดี๋ยวรถออกไปนะ ได้เงินน้อยกว่าเดิมอ่ะ มาซื้อมาเลย เดี๋ยว อย่างมัน เครื่องอย่างแรง สุดยอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เยอะกว่าเดิม48นะ เนี่ยเลี้ยวดิเฮ้ยเลี้ยว มันไม่ยอมเลี้ยวครับ น้ำมันนะ เฮ้ย รถดิฟ เนี่ย โคตรตึง ไปเลย รถจริงๆเอาดิฟเนี่ยเรียบร้อยรถล้มเรียบร้อยครับ ได้เงินมา50เอาไปเลย ดิฟ คุณทำเพื่ออะไรวะ restock แล้วเนาะ ตรงนี้เลยเอาแล้วกูจะไปกดทำไม ดีเอาไม่ล้มไม่เป็นไร เรามีเรื่องที่แรงกว่าเดิม นะฮะ เฮ้ยมึงมาไงเนี่ย มาไงครับเนี่ย เราจะต่อเติมไปแบบนี้เลย ฮ่าฮ่า เงี้ย ไปเลย เงี้ยว สุดยอด โอ้โหดีฟได้ด้วย เฮ้ยไอ้หนูรถเต่าอ่ะ มาเลยรถเต่า เออรถโคตรเต่าเลยว่ะดูรถกู เฮ้ย เยสยังขับได้ต่อ มี2 ล้านละซื้ออะไรได้บ้างนะ ล้อที่ดี ถังน้ำมันพอดีเป๊ะเลย ใส่ลงไปเลย ไปเลย น้ำมัน เออเรียบร้อยตกหลุมเอายังขับได้ต่อ เราได้100 กว่าบาทเลยนะ ไปเลย วงตุลา เงี้ยว ยอดเงี้ยว199ล้อที่ดีขึ้น ผมว่าเราควรซื้อบล็อกก่อนนะ ช่างมันนะวันนี้เราไม่มี Robux นะครับ กูก็ไม่มี Robux อยู่แล้วแหละ ชีวิตแม่งเศร้าอ่ะ เราจะมาต่อเติมยังไงเดี๋ยวคิดเลยดีๆออกลบไปกันหมดลบไป ลบ ต้องคลิกซ้ำด้วยเหรอ โอ้แล้วกว่าจะลบให้โอ้โหสุดยอด เราก็จะมาสร้างรถคันใหม่ที่มัน สมบูรณ์กว่าเดิมนะเดี๋ยวเราต้องวางอันนี้ก่อนปะ เหมือนจะใช่นะ เราจะสร้างรถที่เร็วแรงทะลุนรกนะครับ ก๊อปชื่อเขามาเปล่าวะ กูก็ก๊อปแหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ นี่ รถทะลวงทุกอย่างนะฮะ ก็จะมา ติดล้อไว้ตรงนี้นะ ล้อนะเราก็จะป้องกันล้อไว้เลย มีไอเดียอะไรดีๆนะ เดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ ล้อรถบดยังไงล่ะ เกือบกด ข้างหลังตรงกลางก็จะเป็นน้ำมันถังใหญ่ แล้วก็น้ำมันอันนี้ ซ้อนกันไว้นะครับ นี่ครับบอกเลยสวยๆงามๆ ตามหลังมาก็ จะเป็นเครื่องยนต์นะ นี่ รถกูโคตรโหด งั้นเราก็จะในอนาคตเราจะได้เติมล้อแน่นอนนะฮะ เพราะงั้นเราก็ต้อง มาเตรียมไว้ก่อนนะ มันจะวางแบบตรงกลางไม่ได้ต้องวางแบบนี้อย่างเดียว ไม่เป็นไรนะเราไอ้นี่ได้อยู่แล้ว เหมือนเอาตรงนี้เราเป็นแบบยื่นออกมาหน่อยแล้วนะ โอเค ยื่นออกมาเลยนะ นี่ รถสไตล์ เรียกว่าอะไรดี รถสไตล์ก้างปลา นะ ไปเลย รถดิฟที่ไม่มีวันล้ม ไม่มีวันล้มแน่นอนนะเพราะส่วนเนี่ยสมดุลนะครับ ไปเลย รถแดง เราก็ได้ตังค์มาแล้ว ซื้อของกันดีว่า เราจะเอา มันที่มันมาก ไม่เอาแล้วนะ เหลือ ผิด นี่ครับเราก็จะตั้งเป็นแบบนี้ครับ ตั้งได้ชื่อรถใหม่ละ รถเขาควาย เราก็จะได้ชื่อรถใหม่นะครับ รถเขาไอนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว มันจะอยู่ใกล้กับวันนี้เกินอ่ะ โอเคนี่รถเขาควาย เขาควาย ดูจากข้างบน จิ้งจกนี่หว่า ไอจุดสีดำๆเป็นตาแล้วก็ตาแดงนะครับ จิ้งจกนี่หว่า โอเคช่างนะครับแล้วไปเลย น้ำมันที่เยอะขึ้นด้วยนะ เราจะไม่ขึ้นนี้เพราะมันทำให้เราชิบหายมาหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย ไอ้เอ้ย ไปเลย พุ่งไปเลย โอ้ยทำไมรถมันสั่นๆวะ เงี้ยวดีฟ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับแค่ที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเนี่ยก็ ผมแบบไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะผมไม่รู้จะเล่นแบบอะไรนะ99คืนเราก็ยังไม่ได้ทำเลยก็น่าจะทำ99คืนนะ เออ รถดับตรงนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยยังได้อีกยังได้อีก203 บาทแล้ว500แล้ว ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย เราจะไม่ โอ้ my god ไหนลองสิ โอ้ my god เครื่องโคตรแรง เครื่องแรงมาก ยอด ดิฟโชว์ไปหนึ่งทีมึง ไอ้ทุยยังรอดไหม โอ๊ย ไม่หยุดอะไรตรงนี้หรอครับพี่ อันนี้มันกินน้ำมันอะเราแบบเราไปได้แบบได้เงินน้อยอะ เราไว้ก่อนเรายังไม่ไป เนี่ยฉลาด200 IQ ที่มีศูนย์อยู่ข้างหน้า10ตัว ไปสุดหยุดอยู่ที่ หยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเมื่อกี้เราไม่ได้เลื่อนในปุ่มนี้ด้วยนี่ เฮ้ยยังว่าทำไมได้เงินน้อยกว่า200 ไปเลย 700 ละ ดูสิ ขายหมดแล้ว เครื่อง V6 มาอีกแล้วเหรอ โห เครื่อง V8 เครื่อง V10 แผงกระจก บล็อก บล็อก บล็อกหนัก เครื่อง V10 นี่ก็น่าสนใจ แต่เราอยากได้น้ำมันมากกว่านะ หาน้ำมันใหญ่ซื้อมาก่อนนะครับ เราก็ได้ล้อมาสองอันนะ เฮ้ยเค หรือว่าจะเรียกมันรถไฟดีวะ ไอ้ตรงปล่องตรงนี้เหมือนรถไฟเลย เยียบวูขั้นเทพนะฮะ เฮ้ย อือหือกดผิด กดผิด กดผิด โคตรเท่นะฮะ จิ้งจกผสมกระทิง ผสมรถไฟ ผสมก้างปลา คือเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย อย่าติดขอบนะ อะไรวะเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ ตะกี้ติดตั้งอัปเดตซอฟต์แวร์มาพอดีนะ เฮ้ย V6 ยังอยู่ไหม โอเค ผมว่าผมจะติดตั้งตอนนี้แล้วล่ะ สองเครื่องเลย เอารถแบบแรงๆเลย น้องช้างเต่าเลยน้อง ผมว่าเราข้ามได้วะ รถเราแรงขนาดนี้ ยังไงเราก็ข้ามได้ เป็นไง เงี้ยว ห้ามตกทะเลเลย มัน โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปเท่านี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยว part หน้าจะมีต่อแน่นอนครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แม้ผมจะไม่ค่อยลงคลิปก็ สิ่งของฟรี กดไลค์ เออ ช่างมันเถอะครับ งั้นก็บ๊ายบาย